ค่ะ สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้ออกมาแบ่งปันสิ่งดีๆค่ะ พี่วีมีความสุขมากๆเลย เมื่อวานนี้พี่วีทำสมาธิหนักมาก โดยไม่รู้ว่าฤดูไหนช่วงไหน แบบทำมาราธอนมากๆเลยค่ะทุกคน มีความสุขมาก จิตเราอยากจะทำเราก็ทำทำทำ แล้วก็อากาศหนาวมาก เราก็เปิดฮีเตอร์ที่บ้าน เนื่องจากที่พี่วีเนี่ยเมื่อสักครู่เนี่ยได้เข้าไปดูในคลิปคลิปหนึ่งของ TikTok นะคุณทุกคนพี่วีอยากจะแนะนำจังเลยช่องช่องนี้เขาจะทำให้คุณได้ตื่นรู้ แต่คุณจะต้องมีสติในการรับรู้นะ ช่องนี้นะคะ แสงแห่งปัญญาทุกคนเข้าไปดูนะ เขาจะเล่าเรื่องของการ ฝ่ายมืด ซึ่งเป็นฝ่ายที่ อยู่รอบตัวเรา โดยเราเองก็ไม่รู้ และเราเองก็ไม่รู้ว่าเราเนี่ย โดนควบคุมอยู่กับฝ่ายมืด แต่ถ้าเกิดเมื่อไหร่คุณได้รู้จักตัวตนที่แท้จริงของคุณ ได้เข้าสมาธิ ได้ทำมีสติอยู่ในแบบของที่พี่วีได้แนะนำ หรือจะอยู่ในแบบของทางวัดทางพุทธของเรา หรือจะเป็นแบบของอาจารย์สุภวรรณ แต่เมื่อไหร่คุณมีสติมีการคิดแนวคิดดีๆ ช่องแสงแห่งปัญญาเขาจะบอกวิธีในการทำงานของฝ่ายมืด และเขาจะทำให้เรารู้ว่า โลกข้างหน้าของเราเนี่ยจะเป็นยังไง ซึ่งมันจะดูน่ากลัวหน่อย แต่นี่คือความเป็นจริง คุณจะเห็นว่าความเป็นจริงเนี่ย มันเกิดขึ้นรอบตัวเรา มันจะเหมือนกับว่าเราเนี่ยอยู่ในระหว่างสองโลก โลกของพี่วีก็คือโลกแห่งความสวยงาม โลกแห่งความรัก โลกแห่งความสุข แต่โลกอีกโลกหนึ่งที่ความเป็นจริงในสายตาของเราก็คือโลกแห่งความน่ากลัว โรคภัยไข้เจ็บ ความอดอยาก ความ เหนื่อยล้า ความอะไรก็แล้วแต่ที่ เรามองเห็นด้วยสายตาของเรา ทีนี้เราจะอยู่ได้ยังไงกับโลกสองโลกในเวลาเดียวกัน ไม่ว่าจะเป็นโลกของพี่วี ซึ่งหลายคนอาจจะเรียกว่าไอ้พวกโลกสวย หลายคนจะบอกว่าโลกที่เห็นแก่ตัวไม่มองคนอื่นไม่สนใจคนอื่น แต่จริงๆแล้วมันเป็นสิ่งที่เรารู้จักวิธีการฝึก พี่วีอยากให้ทุกคนได้ฝึกและทำแบบที่พวกเราทำ เพราะจะทำให้คุณเนี่ยได้มองเห็นโลกอนาคต ซึ่งอยากให้เขาไปดูอีกรอบหนึ่งคือ แสงแห่งปัญญาช่องช่องนี้อยากให้ทุกคนเข้าไปดู เขาจะรู้ล่วงหน้า จริงๆเขาไม่ได้รู้ล่วงหน้าหรอก แต่เขาเอาแผ่เรื่องความเป็นจริงของโลก กว้าง ไม่ใช่แค่โลกที่อยู่รอบตัวเราบ้านเราอำเภอเราจังหวัดเราหรือในประเทศเรา ซึ่งหลายๆคนจะอยู่แค่หน้าจอ ไม่ว่าการทำมาหากิน ไม่ว่าโลกเรื่องการเมืองเรื่อง ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของในประเทศของเรา แต่จริงๆแล้วอ่ะ สมัยเนี้ยเรามีมากกว่าที่อยู่รอบตัวเรา และอีกอย่างหนึ่งก็คือเราจะต้อง ใจกว้างที่จะรับรู้สิ่งเหล่านี้เพื่อที่เราจะแก้ไข เพื่อที่เราจะอยู่รอดในโลกปัจจุบัน คุณจะเห็นว่าหลายคนอาจจะเคยฉีดยาวัคซีนที่โรคไวรัสนี้เกิดมา พี่วีเองก็ได้ฉีด แต่คุณรู้ไหมหลายคนฉีดแล้ว คุณจะทำอย่างไร ให้ร่างกายของคุณมีสุขภาพดี หลายคนเมื่อฉีดแล้วคุณจะรู้สึกว่าตัวเองทำไมโรคอ่อนแอจังเลย มีภูมิคุ้มกันต่ำจังเลย พี่วีจะบอกให้ทุกคนรู้ว่าเราเองมีทางแก้ เราจะต้องฝึกที่จะกระตุ้นพลังงานของเราเพื่อที่เอาพลังงานในตัวของเราเนี่ยค่ะ ถีบ ถีบไวรัสตัวที่ไม่ดี ไม่ว่าจะเป็นอยู่กับที่เขาเอามาฉีดใส่เราหรือภูมิคุ้มกันของเราเนี่ยมันต่ำลง จุดพลังงานที่อยู่ในร่างกายของเราเนี่ยค่ะ เมื่อมันมีพลังงานมันจะแผ่เข้าไปในร่างกายของเราและทำสร้างให้ภูมิคุ้มกันของเราดีขึ้น พี่วีถึงอยากให้ทุกคนเข้าสมาธิทำสมาธิเพื่อให้จิตของเรานิ่งและโปรแกรมตัวเองเรื่องสุขภาพ ไม่ว่าเรื่องสุขภาพ เรื่องความสุข เรื่องความรัก หรือเรื่องอะไรก็แล้วแต่ที่คุณคุณอยากจะเป็นเพื่อฝึกใจของเรา และเมื่อคุณฝึกใจของเรา เมื่อคุณฝึกพลังงานในร่างกายของเรา มันจะมีภูมิคุ้มคุ้มกัน อย่างที่พี่วีบอกว่ามันเป็นเกราะแก้วกำบัง เกี่ยวกับสิ่งด้านมืดอยู่ในโลกนี้ มันเข้ามาหาเราไม่ได้ เพราะเรามีเกราะแก้วคุ้มครองเราอยู่ มันมองไม่เห็นแต่มันรู้สึกได้ คุณจะสังเกตเห็นตัวเองว่าทำไมช่วงนี้สุขภาพ คุณติดอ่อนแอง่ายจัง ติดโรคง่ายจัง จากที่เมื่อก่อนเราเป็นคนที่ไม่เจ็บ ไม่ป่วย แข็งแรง สีทนได้ แต่สมัยนี้อะไรนิดๆหน่อยๆ เอาจามอะไรนิดๆหน่อยๆ ปวดหัวปวดหัว นี่คือสิ่งที่ร่างกายของเรา มันเริ่มมีภูมิคุ้มกัน มันเริ่มอ่อนลง ฉะนั้นฝึก ฝึกการกระตุ้นจักระของตัวเองค่ะ มันเป็นตัวยาที่ดีที่สุดสำหรับพี่วีบอกกับทุกคนเลยว่า ใครได้ทำ ใครได้ฝึก ตัวยานี้ที่อยู่ในร่างกายของเราติดตัวเรามาตั้งแต่เด็กเนี่ยค่ะ มันจะทำให้เรามีภูมิคุ้มกันที่แข็งแรง แข็งแกร่ง และต่อต้านทั้งโรคภัยไข้เจ็บที่ฝีมือมนุษย์ และฝีมือของสิ่งที่เรามองไม่เห็น มันเป็นสิ่งที่อยากให้ทุกคนเนี่ย หันกลับมามองสิ่งที่เรามีในร่างกายของเรา โดยการฝึกลมหายใจของตัวเอง สูดเข้าให้มองเห็นความสวยงามความสุข หรือให้มองเห็นความมั่งคั่งร่ำรวย ให้มองเห็นความเจริญรุ่งเรืองเฟื่องฟู ให้มันสูดให้มันลึกถึงพุงของเรา และปล่อยออกไปดึงความดึงควันสีดำจินตนาการควันสีดำหรือสิ่งที่ไม่ดีเนี่ยออกไป คือเราฝึกมันเป็นสิ่งที่หนึ่งเมื่อฝึกบ่อยๆจิตของเราสมองของเรานิรอนของเราเขาก็สามารถเขาเข้มแข็งและเขามีกล้ามเนื้อความเข้มแข็งเนี่ยอยู่ในตัวมันจะดึงดูดความเข้มแข็งนี้มาให้เราและมันเป็นมันดีที่สุดซึ่งพี่วีเองได้เข้าไปดูใน YouTube ที่พี่วีว่ามาก็คือแสงแห่งปัญญาเขาไม่ได้บอกวิธีว่าเราต้องทำยังไงแต่เขาจะบอกถึงว่าเหตุการณ์สถานการณ์และโลกใบนี้และโลกข้างหน้าของเราเนี่ยจะเป็นยังไงทุกสิ่งทุกอย่างขอให้คุณได้เข้ามาหาตัวเองเข้ามาฝึกกับลมหายใจกระตุ้นลมหายใจของคุณร่างกายของคุณก็จะแข็งแรงสุขภาพของคุณก็จะดีขึ้นและทุกสิ่งในร่างกายของคุณและทุกสิ่งในชีวิตของคุณมันจะง่ายมันจะเร็วและมันจะดีขึ้นดีขึ้นไม่ว่าโลกภายนอกมันจะเดือดร้อนมันจะรุนแรงมันจะอากาศหนาวมันจะอากาศร้อนหรืออากาศฝนตกอะไรก็แล้วแต่คุณจะไม่ไหวติงกับสถานการณ์เหล่านั้นเลยเพราะคุณมีความสุขเมื่อคุณเข้าถึงจุดมีความสุขที่สุดคุณจะมองเห็นแต่สิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตของคุณและคุณจะรู้สึกว่าก็มันเกิดแล้วก็มันช่างมันช่างมึงกูมีความสุขมันไม่ใช่ว่าเราเราเห็นแก่ตัวแต่มันเป็นการป้องกันตัวเองคุณจะต้องแยกแยะกับการว่ารักตัวเองและการเห็นแก่ตัวคุณรักตัวเองคือคุณต้องสร้างให้ตัวเองมีความสุขมีภูมิคุ้มกันที่ดีมีสุขภาพจิตสุขภาพใจที่ดีและคุณถึงจะได้ดูแลผู้คนอื่นๆได้แต่ถ้าเกิดอีกฝั่งหนึ่งถ้าเกิดคุณมัวแต่วิ่งทำมาหากินหรือมองเห็นแต่ความรับผิดชอบนู่นความรับผิดชอบนี่โดยการลืมที่เข้ามาดูภายในร่างกายหรือจิตใจลมหายใจสติของตัวเองจิตวิญญาณของตัวเองคุณก็จะไม่มีแม้พลังของคุณไปตามหาไปสร้างความมั่นคงมั่งคั่งภายนอกการทำมาหากินภายนอกเพราะร่างกายของคุณยังอ่อนแอร่างกายของคุณยังไม่พร้อมคุณยังจะห่วงเรื่องเหล่านั้นเปลี่ยนเมื่อคุณเปลี่ยนได้ชีวิตของคุณจะดีขึ้นอีกอย่างหนึ่งก็คือคุณต้องสูดลมหายใจเข้าลึกๆแล้วบอกกับตัวเองว่าขอเวลาปีนี้ทั้งปีซึ่งมันก็กลางปีแล้วคุณลองมาฝึกลมหายใจของคุณ ฝึกเพื่อที่จะให้รู้จัก การเข้าถึงลึกถึงจิตวิญญาณของคุณ คุณจะได้รู้ว่าสิ่งที่พี่วีว่าจะมีสองโลกเสมอ โลกของตัวเราเองและโลกภายนอก เราจะต้องเอาภายในตัวเราก่อน เพื่อที่จะดูแลโลกภายนอก แต่ถ้าเกิดคุณมัวแต่ทำมาหากินหรือมัวแต่วิ่งห่วงนั่นห่วงนี่ แล้วคุณ จะไม่สามารถ เอาชนะภายนอกได้เลย เพราะภายนอกมันรุนแรงมากๆ แต่ถ้าเกิดเมื่อไหร่คุณเอาชนะจิตใจของคุณ โลกภายในของคุณจิตวิญญาณของคุณกล้าแข็งแข็งแรง คุณถึงจะเอาชนะสิ่งภายนอกได้อย่างง่ายๆ พี่วีฟันธงเลยว่ามันมีโอกาสรอดกับทุกคนที่สามารถเข้าหาตัวเองมองเห็นนิ่งของลมพายุให้เจอและคุณต้องอยู่ในจุดนิ่งของพายุนั้นด้วยความสุขและรู้เท่าทันว่าเหตุการณ์ภายนอกมันจะเป็นยังไงก็แล้วแต่ขอให้ตัวเองรอดมีความสุขและจิตใจของคุณมีความสุข จิตวิญญาณของคุณมีความสุข เขาจะเริ่ม ทำให้ ทุกสิ่งทุกอย่างที่คุณกังวลทุกสิ่งทุกอย่างที่คุณเจอสถานการณ์นั้นค่ะ มันจะทำให้คุณเนี่ยผ่าน ในโลกนี้ได้ ขอให้ทุกคนฝึกนะคะ ขอให้ทุกคนโชคดีค่ะ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปต่อไปค่ะ สวัสดีค่ะ